สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายนปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ไปก็ฮานอยเหมือนเดิม วันนี้ก็วันอังคารนะครับเนาะ วันอังคาร มีเวลาลงแนวทางของรัฐบาลไทยให้นะครับ ของ เอฟ ซี ใจดีนะครับเนาะ ถ้ามีเวลา เอฟ ซี ใจดีให้มาแล้วนะครับเนาะ ให้แล้วก็วันหวยออกนะครับ มีเวลาลงให้นะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ป้อมพระจุลเหมือนเดิม ชมธรรมชาติสวยๆครับเนาะ บ้านเรา ลมพัดเย็นๆนะครับ ธรรมชาติบ้านเรา เจริญหูเจริญตานะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิม ขอแจ้งข่าวนะครับเนาะ น้ำมันสมุนไพรบุญนาคานะครับ สำหรับคนที่ปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ นิ้วล็อกนะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับเนาะ ถ้าใครมีอาการดังกล่าวใช้อะไรก็ไม่หายก็อยากให้ตัดสินใจลองบุญนาคาดูสักครั้งนะครับ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้ออักเสบเส้นเอ็นอะไรประมาณนี้ เห็นผลแน่นอนนะครับเนาะ ขวดละ สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีนะครับ มีทั้งแบบโอนและแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะเดือนนี้นะครับ เฉพาะเดือนนี้ ถ้าเดือนเจ็ด เดือนกรกฎาคม เป็น สามร้อยเก้าสิบ นะครับ เพิ่มราคานะครับเนาะ เนื่องจากมีค่าโน่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับ ก็จะแจ้งไว้ก่อนนะครับเนาะ แจ้งไว้ก่อน ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเนาะ เอฟ ซี เก่าๆก็ทักมาได้เลย ยังขายเหมือนเดิมนะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับเนาะ เบอร์ไลน์ที่เคยขึ้นให้หน้าคลิป ไลน์เก่านะครับเนาะ ไลน์เดิมเลย แอดไลน์ไว้ก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับเนาะ อยากให้ไลน์มากกว่านะครับเนาะ ไม่อยากให้โทร บางทีโทรมาไม่สะดวกรับนะครับ แต่บางทีโทรมาก็โทรกลับนะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะโทรกลับซะมากกว่าจะไม่ค่อยได้รับ แต่ถ้าไลน์มาก็วางเข้าไปอ่านดู ก็ตอบถามได้นะครับเนาะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ พอใจค่อยสั่งซื้อนะครับเนาะ ไม่พอใจก็ข้ามไปนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเนาะ สำหรับผู้สนใจน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคานะครับ คนที่มีอาการปวดหลังแขนขาคอบ่าไหล่ หรือว่านิ้วล็อกประมาณนี้ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อเส้นเอ็น กล้ามเนื้ออักเสบ เห็นผลแน่นอนนะครับเนาะ เอฟ ซี ให้การตอบรับมาเยอะนะครับเนาะ หายกันไป ตามๆกันก็ดีใจด้วยนะครับใครเป็นแล้วหาย ก็แจ้งราคาไว้ก่อนนะครับเนาะสองร้อยเก้าสิบบาทเฉพาะเดือนนี้นะครับเดือนหน้าก็สามร้อยเก้าสิบ มีทั้งแบบโอนและแบบปลายทางนะครับ แต่ถ้ามีพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ พื้นที่ท่องเที่ยวอาจจะเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นดูผลฮานอยเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวานรอบห้าโมง สองตัวล่างเจ็ดแปด สามตัวบนก็ห้าห้าสาม เจ็ดแปดกับห้าห้าสาม เจ็ดกับแปดไม่มีสักตัวนะครับเนาะ ห้าสามก็ไม่มี ห่างไกลความเจริญมากเลยรอบแรก รอบสองนะครับรอบหกโมงสองตัวล่างก็สามเก้า สามตัวบนก็ศูนย์ศูนย์สองนะครับ สามเก้ากับศูนย์ศูนย์สอง สามเก้าเรา สามเก้า เราได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ ก็ไม่ได้ใช่นะครับลืมไปพูดผิด สามเก้าเราไม่เข้านะครับเนาะเราไม่มีเก้าสักตัว ศูนย์ศูนย์สองก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ศูนย์สองได้ไปเด้งหนึ่ง สามเก้าไป ไม่มีนะครับเนาะดูผิด แต่ศูนย์สองเป็นตัวกลับนะครับรอบหกโมง ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มหนึ่ง สองตัวล่างก็สามสอง สามตัวบนก็หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สองเดือนดีครับเมื่อวานสองเดือนดีมาก ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ สามสองเจ็ดสอง สามสองเจ็ดสองเราไม่มีนะครับเนาะ จะถ้าเป็นหกสองเต็มเต็มนะครับเนาะเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเมื่อวาน ไม่มีโชคนะครับเนาะ ถ้าเป็นหกสองก็จะได้เต็มเต็มเลย ก็ไม่มีโชคไป เสียดายนะครับเนาะเสียดายน่าจะได้สักสองเด้งหน่อยเด้งเดียวไม่ค่อยพอนะครับเนาะต้องสองเด้งถึงจะพอ ก็วันนี้ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับลงให้แคปทุกคลิปนะครับเนาะพยายามฟังให้จบ วันนี้เด่นห้าเด่นสี่นะครับ เด่นห้าเด่นสี่ จับคู่ สี่สาม สี่หก สี่แปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด แปดสาม แปดหก ทวนอีกครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่นห้าเด่นสี่นะครับจับคู่สี่สาม สี่หก สี่แปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด แปดสาม แปดหกนะครับแปดคู่ ก็เน้นไปที่ห้าแปด ห้าสี่แล้วก็สี่แปดนะครับ ห้าแปด ห้าสี่ สี่แปด เน้นให้สามคู่นะครับเนาะ ส่วนชุดสามตัวนะครับก็มีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีหกห้าแปด หกห้าสี่ หกสี่แปด หกแปดสามนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่หกห้าแปด หกห้าสี่ หกสี่แปดนะครับสามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่สิบแปด วันอังคารนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ค่าเวลารอศึกใหญ่นะครับเนาะ รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนอีกแสนอีกนานนะครับเนาะศึกใหญ่ เที่ยวนี้วันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ ก็ใครมีดีๆเด็ดก็ ขัดไว้นะครับเนาะขัดไว้ ส่วนใครเราดูบ่าวสารคามก็ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ครับลงให้ครับเนาะ ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับเนาะ รอแก้มือไปด้วยกัน ก็ส่วนศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันก็ ใครชอบก็จัดนะครับเนาะค่าเวลาส่วนบางคนเขาไม่สนใจศึกใหญ่นะครับเนาะบางคนบอกซื้อยาก ตัวกันเยอะมี เอฟ ซี ทักมา จะให้ลงให้ทุกวัน ถูกไม่ถูกไม่ว่ากันนะครับเนาะเขาบอกเขาบอกยุ่งรัฐบาลไทยเขาบอกซื้อยาก เอฟ ซี ทักมานะครับเนาะ ลงให้นะครับลงให้ทุกวัน หลังจากนี้ลงให้ทุกวันถ้าวันไหนไม่มีเวลาอัดคลิปก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับ ก็เลื่อนเลื่อนดูนะครับเนาะถ้าใครชอบ ก็เลื่อนหาเจอหาแล้วก็เจอนะครับเนาะเลื่อนไปเลื่อนมา ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็ข้ามไปนะครับไม่เป็นไรสำหรับคนที่ชอบเลื่อนหาเอานะครับเนาะ ถ้าวันไหนไม่ได้อัดคลิป ก็ลงให้ประมาณนี้ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงรวยเจอกันคลิปหน้านะครับ ส่วนใครจดไม่ทันก็อย่างที่เคยบอกนะครับกดหยุดคลิปนะครับก็ขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลยสำหรับคนสะดวกจดนะครับเพื่อคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ อยากลุ้นกับลูกกับหลานนะครับเนาะแกสิ่ง เพื่อจดไม่ทันประมาณนี้แคปไม่เป็นประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ